โอ้โหแต่ร้องเพลงเพราะมาก นะเนี่ยอย่างเงี้ยนักร้องก็จะร้องเพลงเพราะนะครับ เพลงเมื่อกี้ของ Body Slam
โอ้โหเพลงนี้ง่ายมาก
อ่ะ เพลงที่สอง เริ่มครับ
คนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพบ ใคร เพราะว่าใจก็ยัง เสียดาย ที่ฝันดีๆกำลังจะจบและหายไป ภาพที่ฉันได้เป็นหนึ่งคนที่เธอรัก จึงเป็นอะไรที่ประทับใจ
10 วินาทีค่ะ
เรื่องบนเตียงค่ะ
2 คะแนนครับ เอาละครับ
อยากตื่นขึ้นพบ ใคร เพราะว่าใจก็ยัง เสียดาย
เก็บไปเลย2
เชิญพี่ตุ้ยครับ
มา
สู้พี่
พี่ตุ้ยสู้
ให้กำลังใจอยู่นะนี่พร้อมครับเพลงที่หนึ่งครับเริ่ม
มันบังเอิญฉันไม่มีใครขอเธอดีกับฉันก็ดีใจมาก ความรักเลยมาเยือนคนบังเอิญที่ฉันจะมีใจให้จริงๆที่ฉันมีเธออยู่ข้าง แต่ฉันยังไม่มั่นใจ รอให้เธอพูดก่อน
10 วินาทีครับ
อยากจะร้องดังๆอยากฟังคำว่ารัก ร้องดังๆอยากร้องดังๆ โอ้ โอ้ไม่ใช่
เขาร้องดังอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยมาบอกเขาทำไม
อ่ะตัวเลือกไป
อ้าวตัวเลือกครับ
ข้อกอกากากะ ข้อขอติ๊กตอก
ติ๊กตอกค่ะ ขอไข่
1 คะแนนครับเป็น4 คะแนน อีกเพลงหนึ่งแล้วต้องทำคะแนนให้ได้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ห่างกันมากนะครับเพราะคะแนนนี้จะไปรวมในช่วงใบ้คำด้วยนะครับ เพลงที่2เริ่มครับ
เห็นต้องอารมณ์เสียเมื่อคำที่ฉันเอ่ยถามเขาคนนั้นเป็นใคร ก็แค่อยากรู้ มันผิดใช่ไหมหรือไม่ควร ยุ่งเรื่องของเธอ แต่ฉันนั้นคือคนรักแต่เรายังไม่เลิกกัน
10 วินาทีค่ะ
อย่าร้อนตัว
เอา2 คะแนน ขอบคุณมากครับ
กับคำที่ฉันเอ่ยถามว่าเขาคนนั้นเป็นใคร
โอ้โหนี่ได้ฟังเพลงเพราะ
วันนี้เนี่ยแหม เมื่อกี้เขายืนร้องเราก็นึกว่าเอ๊ะทำไมทีมงานถึงเปิดเสียงออกมาด้วย ร้องกันขนาดนั้นทั้งสองทีมนะคะ
อ้าว
แต่แม้ไปพลาดกันตรงนิดเดียวค่ะ5-6
ครับทีมจักรแล้ได้ไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ทีมอะไรฮะ
ทีมจักรแล้ครับ
อ้อร่อเต๋าแร่ไม่ใช่จักรแร้
โอเค
อ้อร่อเต๋าแร่6คะแนนนะคะได้รับเงินพิเศษไป 10,000 บาท
คะแนนนี้จะยกไปรวมกับคะแนนในช่วง
ตามมาใบ้
สักครู่ครับ
ตามมาใบ้
ครับใครจะล่อแร่ใครจะรุ่งโรจน์
ไม่รู้แล้วแต่ใครเริ่มก่อนต้องรู้ตัวนะใครได้คะแนนเยอะเชิญค่ะ ไปเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ
อ้าว พี่ตุ้ยยืนสังเกตการณ์อยู่ก่อนคุณอ้อนะครับได้คำใบ้ชุดที่3นะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ
เริ่มครับ
มีไก่มี ไม่อิสลามไม่กินอะไร
หมู
หมูเอามา
หมูปิ้งถูกต้องครับ
เสียงเมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงออด
เวลากดหน้าบ้าน
กริ่งถูกต้องครับ
ค่ะ
อันนี้ทำอะไรอยู่
กระทืบ
ไม่
เหยียบ
เหยียบมีคำว่าเหยียบครับ
อกเหยียบอก
เหยียบอกถูกต้องครับ
ขว้างแก๊งปลา
ปาหิน
มีคำว่าหิน
ครับ
เป็นกลม
ๆหินกลม
ก่อนหน้าหินมี กลมๆไว้
ก้อนหิน
ก้อนหินถูกต้องครับ
เฮ้ย
เป่าเค้กเป่าเค้ก
เทียน
เป่าเค้กเนื่องในโอกาส
วันเกิด
วันเกิดถูกต้องครับ
เก่งจังเลย
ไก่ออก
ไข่
มีคำว่าไข่ครับ
เวลาเรากินอะไร
ข้าวไข่ข้าว
เฮ้ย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 
เชียงใหม่ลอยอะไร
ลอยโคม
ถูกต้องครับ
ค่ะ ข้ามค่ะ
ผ่านครับ
เวลาแซงเรา รถแซงเลยกระทันหัน
ปาดหน้า
ปาดหน้าถูกต้องครับ
โอเค ดูดวงดู
ไข่ยิปซี
ไข่ยิปซีถูกต้องครับ
โอ้ย
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
อันนี้อะไร
นิ้วก้อย
มีคำว่านิ้วครับ
นิ้วนาง
โอเคค่ะ
ถูกต้องครับ
เวลาพัดมาอะไรพัด
มีคำว่าลมครับ
ลมพัดลม
เป็นด่างเป็นด่าง
ลมกด
ถูกต้องครับ โอ้ชิวๆจริงๆนะครับ
เป็นอันว่าหนูจะไม่พูดอะไรแล้วเพราะเขาชมตัวเองเก่งแต่เก่งจริงเนาะ
นึกว่าทำบุญนะ
นี่
หอมปู่ย่าตายายเดี๋ยวก็จะดี
ไม่ต้อง เอาแต่เก่งนะนี่จะ พูดไปแล้ว ได้ไปไม่น้อยพี่คะ
เยอะเลยครับ
11 คำ 11 คะแนนรวมเดิมเป็น 17 คะแนน
17 คะแนนนะครับตอนนี้ นำไป12 คำ12คะแนน
มากันมากัน
พร้อมครับ เริ่มครับ
เอาไว้ใส่ข้าว
จาน
มาอีกมาอีกเรื่อยๆมาอีก
ถ้วย ชาม
ชามถูกต้องครับ
หุ่นอย่างเราเลย
อ้วน
ไม่
จำม่ำ
มาอีก
อ้วก
ถูกต้องครับ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
กันเชียง
ไม่ใช่
ผีเสื้อ
ไม่จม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 
ลอย
มีคำว่าลอยครับ
นี่อะไร
ลอยคอ
ถูกต้องครับ
โอ้ หมากต้องกินกับ
ใบพลู
ถูกต้องครับ
เรานั่ง
นั่งขี้
มีคำว่าขี้ครับ
แล้วพูดอ่ะพูด เนี่ยกำลัง
ขี้โม
มาเรื่อย
ขี้ ขี้คุย
ถูกต้องครับ
ๆข้าม
ผ่านครับผ่าน
ผ่านครับ มีพี่กับ
น้อง
คำว่าน้องครับ
เป็นคู่ เหมือนสะใภ้อะ
น้องเมีย
น้องมาเรื่อยๆน้องอะไร
น้องลุงน้องป้า
ผู้ชายอะ
น้องชาย
น้องไม่ใช่เนี่ยอารมณ์ผัวเมีย
น้องเขย
เคยถูกต้องครับ
อยู่ข้างในขด
ลำไส้
คำว่าไส้ครับ
ไส้ตัน
มาเรื่อย
ไส้แห้งไส้อัว
ๆง่ายๆเลยไส้
ผ่านไหมครับ
ไส้
ผ้า
ไส้กิ่ว
ผ่านครับ
ผ่านครับ
แก้ผ้าแก้ผ้าหมดเลยเขาเรียกอะไร
อนาจาร
ไม่ใช่แก้ผ้าหมดเลย
หมดตัว
ไม่ใช่ ผ่าน นี่มีอีกอันนี้อะไรนี่อะไร
หมดแล้วครับหมดเวลาครับ เปลือยครับเปลือย
ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
เรียกให้พลอดนิดนึงนะ
ล่อนจ้อน
แก้ผ้าล่อนจ้อนเลย เอาเปลือยก็ได้ครับเปลือยดู
อันนั้นไส้กรอกหมู
อ๋อไส้กรอก
ได้ไป6 คำ 6 คะแนนรวมเดิมเป็น11
11 คะแนนยังตามหลังอยู่
โอ้ย
ตอบพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
หนาว
ข้ามครับ
ผ่านครับ
นางเอกกับ
พระเอก
ผ่านครับ
โอ้ยโทษครับ นี่เป็นอะไรนักอะไร
นักร้องนักแสดง
AF
นัก
ข้ามครับ
นักร้อง
ผ่านครับ
ทาตัว
แป้ง ถู
เหนียวเหนียว
โลชั่น
อะไรอีก
ครีม
มีครับครีมครับ
ครีมตี ครีมไก่
ไม่จริงอ่ะไม่จริง
ครีมเท็จครีม
ไม่จริง
ครีมปลอมครีมเฟก
ข้ามครับข้ามครับข้ามครับ
ผ่านครับ
ลูก
ไม่ใช่ครับ ไม่
หลาน
ตัวเล็กตัวเล็ก
เด็ก
มีคำว่าเด็กครับ
ตรงข้ามกับคำว่าแข็ง
เด็กอ่อน
เด็กอ่อนถูกต้องครับ
ข้ามครับ
ผ่านครับ
ยิ้ม
ยิ้มอะไร
ฟันยิ้มกว้าง
ถูกต้องครับ
มาริโอเก็บอะไร
เก็บเหรียญ
ไม่ใช่
เก็บเห็ด
เห็ด
เห็ดโคนเห็ดเมา
ถูกต้องครับ
ข้ามครับ
ผ่านครับ
หน้า
มีคำว่าหน้าครับ
หน้าตบ
ไม่ใช่
หน้าพัด
ไม่ใช่
หน้าหมุนหน้า
อยู่หน้ารถอ่ะ
หน้าปัด
ปัดถูกต้องครับ
ข้ามครับ
ผ่าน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 ครับ หมดเวลาแล้วครับ
แม้เสียดายนะน่า AF นักล่าอะไรล่าฝันไงนักล่า
ฝัน
รอกันอยู่ค่ะทำไปได้5คำ5คะแนนรวมเดิมเป็น22คะแนน
22คะแนนครับ
11เสมอนะคะ
พร้อมนะครับคุณจันเจ้า เริ่มครับ
ซักผ้าต้องใช้อะไร
แฟบผงซักฟอก
อีกอย่าง
แปรงขัด
ขนมจีนกินกับอะไร
กินกับน้ำยา
ถูกต้องครับ
โอ้
พี่ตุ้ยจะทำอะไรตอนเช้าทุกวัน
โกนหนวด
ซักผ้าในอะไรในอะไร
ในกระมัง
โอ้
จะกินทำไมวะ
แน่นแน่นแน่นอีกคำหนึ่งแน่นแน่น
อึดอัด
แบบอยู่ในที่ที่ไม่กว้างอ่ะ
แคบ
อีกอันหนึ่ง
คับแคบ
ครับมีคำว่าครับครับ
อันนี้อะไรนี่อะไร
คับอกคับใจ
ถูกต้องครับ
โอ๊ย
เจ็บเข่าเจ็บขา
ถูกต้องครับ
วันเกิดมันทำอะไร
เป่าเค้กเป่าเทียน
เป่าเทียนถูกต้องครับ
ข้ามค่ะ
ข้าม
ว่าจะมาขอแต่ไม่มาขอก็เลยกลายเป็น
ไม่ขันหมาก
แล้วก็แบบอยู่ๆมัน จับแล้วก็
ไฟช็อต
เอียนหนึ่ง
ไฟดูด
เด็กใส่อะไรเด็กใส่อะไร
แพมเพิร์ส
อีกอันหนึ่ง
ผ้าอ้อม
ถูกต้องครับเฮ้ย
ล่านักล่า ผู้หญิงจุดผู้หญิงจุดผู้หญิง
เสือผู้หญิง
คำว่าเสือ
แล้วก็อันนี้อะไร
เสือใบ
ไม่อันนี้อะไร
เสือเปล่าอะไรวะเสือปลาเสือ
ปลาถูกต้องครับ
เสือปลา
เป็นคนแบบว่าไม่ไฮโซไม่หรูหราเป็นคนอะไร
ติดดิน
ถูกต้องครับ
เป็นคนมีความสามารถมีความสามารถเรียกว่า
ฉลาด
ไม่อันนึง
มีความรู้
เป็นยายาโฆษณาไม่ใช่แบบได้อะไรจากสวรรค์
พร
งานเข้าอีกแล้ว
ยังไงครับ
11คำ11คะแนนนะคะรวมเดิมเป็น22เท่ากัน
คุณจันเจ้าจะเป็นคนใบ้
ค่ะ
แล้วก็จับฉลากได้ชุดที่3นะครับ เริ่มครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
กีฬาอะไรที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในยิมน่ะแบบว่าเล่น
กลางแจ้ง
หมากเก็บกระโดดยางหมากเก็บเขาเรียกว่ากีฬาอะไร
พื้นบ้าน
เวลาเล่นสวนสนุก
รถไฟเหาะตีลังกา
ถูกต้องครับ
ใส่อะไรคะใส่อะไร
แว่น
ใส่แว่น
เลน
แล้วมีอะไรมีอะไรมีอะไรอันนี้อะไรอะไร
ถุงน่อง
ไม่
ขามีครับ
รวมกัน
ขาแว่นถูกต้องครับ
อันนี้เป็นอะไร
ฮะ
อันนี้
กล้อง
เป็นอะไร
คนดู
ไม่ใช่เรียนอะไร
ฮะ
เรียนอะไร
พยาบาล
เป็นอะไร
นักเรียนพยาบาล
ไม่ถูกแว่นนิดเดียวครับนางพยาบาล
อ๋อนางพยาบาล
เขายังไม่ได้เป็นนางพยาบาล
ยังไม่เป็นไง
อ๋อขอโทษ
แต่ว่าก็ได้
ไม่น้อยไม่น้อยค่ะ3 คำ 3 คะแนนค่ะ
ครับ
มา
ลุ้นเลยครับ ได้คำใบ้ชุดที่2นะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ
เริ่มครับ
ทำอะไรอยู่
กิน
มีคำว่ากินครับ
ข้ามค่ะ
ทานครับ
อันนี้อะไรคะ
ปาก ฟัน
มีคำว่าฟันครับ
ที่แข็ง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 คน